ทรูสเฟียร์สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Fahwipada จำปาทิพย์ ตำแหน่ง Expert Service ประจำสาขา True Sphere Central World ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ แนะนำแคมเปญ Platinum โฟร์ พร้อมวิธีเลือกเบอร์สวยสุด Exclusive ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ วันนี้สเฟียฟ้าจะพาทุกท่านมาเปิดประสบการณ์ใหม่ เบอร์สวยระดับพรีเมียม ที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้นะคะโซเฟียฟ้าขออนุญาตพาทุกท่านไปพบกับ Platinum โฟร์ แคมเปญสุด Exclusive ที่รวมเบอร์สวยเฉพาะคนพิเศษไว้ให้คุณได้เลือกเองค่ะ เบอร์ Platinum โฟร์ นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เบอร์ทั่วไป แต่นี่คือเบอร์ที่จำง่ายค่ะ เป็นเบอร์มงคล และพร้อมเสริมลุคให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย โดดเด่นกว่าใครค่ะ และสำหรับนาทีทองนะคะ เอกสิทธิพิเศษสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใด ที่ซื้อเครื่อง iPhone สิบเจ็ด Series ทุกรุ่นวันนี้ รับสิทธิ์เลือกเบอร์สวยสุด Exclusive ระดับ Platinum โฟร์ ซึ่งความพิเศษนะคะคือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ โดยรายเดือนนะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งประหยัดค่าเบอร์นะคะมากถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าเครื่องนะคะ สูงสุดถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท หรือนำเครื่องเก่านะคะมาแลกเครื่องใหม่ก็ได้ส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแพ็กเกจนะที่เรามีให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลือกนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจแรกนะคะ เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เบอร์นะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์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  ถึง สี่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  ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ห้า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  ถึง เจ็ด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  ค่ะ หรือจะเป็นแพ็กเกจ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เบอร์จะเป็นเบอร์ แปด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  ถึง เก้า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  ค่ะ ซึ่งจะมีระยะการใช้งานต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้เรายังมีปรับราคาใหม่สุดคุ้มนะคะ iPhone สิบหก อี ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และสำหรับลูกค้า True นะคะ ก็สามารถผ่อนได้สูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามสิบหก เดือนค่ะ หรือจะผ่อนสบายๆนะคะ กับ PayNext Extra นะคะ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด เดือนเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเป็น True Mobile Care นะคะ ดูแล iPhone ของท่าน เริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแคมเปญสุด Exclusive Platinum โฟร์ ที่โซเฟียฟ้ามาแนะนำให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายในวันนี้ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถเป็นเจ้าของเบอร์สวยเบอร์มงคลได้แล้วค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรือสนใจ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวิลด์หรือ True Sphere ทุกสาขาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้โซเฟียฟ้าขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ